สวัสดีพี่น้องที่เข้านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 19 เมษายน 66 นะพี่สมาชิกนะครับอ่ะก่อนอื่นบางที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับเนาะพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะไปกันต่อตามกันต่อเนาะ สู้กันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ 19นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็ มีแนวทาง ลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับใครชื่นชอบแนวทางลาวพัฒนาก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะพี่สมาชิกนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปชม แนวทางฮานอยวันนี้กันไปชมผลย้อนหลังกันก่อนนะพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรสำหรับ แนวทางฮานอยผมเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ <coughs> นี่คือ ฮานอยวันที่ 18 นะพี่สมาชิกผมให้ 2 กับ 6 ครับเนาะผมให้ 2 กับ 6สำหรับสายวิ่งสายรูดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับผมเทียบเคียง4นอยนะพี่สมาชิกสำหรับใครที่มาติดตามใหม่เนาะพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมเทียบเคียงนอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเนาะอันนี้เป็นนอยมัดรวมนะพี่สมาชิกนะครับอันนี้เป็นนอยมัดรวมนอยกระชาติหรือว่านอยอื่นพี่สมาชิกเข้าไปเทียบเคียงผลเอาแล้วกันเนาะนะครับนอยกระชาติผมไม่ได้เอาผลมาเทียบเคียงให้นะพี่สมาชิกนะครับเข้าใจกันตามนี้เนาะนะครับ <coughs> มาดูผลกันเลยนะพี่สมาชิกสำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะ มาเริ่มต้นกันที่นอยกิจเลยนะพี่สมาชิกนอยเฉพาะกิจนะครับเนาะ3ตัวบนออก205 16ข้างล่างนะพี่สมาชิกนะครับเนาะผมให้6อยู่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ แต่ว่า64นะต่ำสุดแค่64เนาะเจาะไม่ถึงนะพี่สมาชิกโอ้โหนะครับเจาะลงไม่ถึงอีกแล้วนะครับอ่ะสลับ205เนาะ2ไปอยู่หลัก ร้อยนะใครนำ2ไปวิ่งก็ได้ตังค์แล้วก็ใครนำ6ไปรูดก็ได้ตังค์อีกนะพี่สมาชิกสลับสายวิ่งสายรูดเด้งเลยนะครับ สำหรับนอยกิจนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ2อยู่หลักร้อยสลับ3ตัวบนเนาะแต่สลับ2ตัวล่าง6อยู่หลักหน่วยนะพี่สมาชิกนั่นนะครับใครนำ2กับ6ไปวิ่งไปรูดได้ตังค์สลับนอยกิจนะแล้วก็มานอย พิเศษนะพี่สมาชิกนอยพิเศษนะ84252นะพี่สมาชิก84252อ่าน24มาละ42มาละพี่สมาชิกมาในตัวกลับเด้อตัวนี้เนาะ นะ4224นะครับเนาะครับ42เนาะ842ผมให้823นะพี่สมาชิกนะหลุดไป1แต้มเนาะถ้าจับ นำตัวนี้มาใส่ฝั่งนี้ก็ได้3ตัวอยู่นะผมให้823เนาะใน3ตัวนะอันนี้ประมาณ842นะครับเนาะ มาในตัวกลับนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ มาในตัวกลับเลยแล้วก็52นะพี่สมาชิกนะครับ 52ผมในนี้ผม ไม่ได้เจาะให้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ42ตัวนี้เนาะนะครับ แต่สลับ <laughs> ในตตนะพี่สมาชิกอ่ะพูดก็พูดเลยนะครับในตตผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับชุดนี้ไปนะทั้งในตตแล้วก็เราพัฒนานะ แต่ผมจะวางเรียงเลยนะพี่สมาชิก4ตัวเนาะนะครับผมจะเอาตัวเด่นนี่แหละไปวางในตตนะ ผมก็จะวางเรียง2 3 6 5แต่ ถ้าใครตัดเล่นเฉพาะชุดนี้นะครับจับ2 5ก็ได้อยู่นะพี่สมาชิกเนี่ยนะครับในตตเมื่อวานนะครับ พิจารณาเอาแล้วกันถ้าเกิดพี่สมาชิกคนไหนไปเจอในตตเนาะนะครับผมไม่ได้จับคู่ให้นะแต่ผมจะวางเป็น2 2 3 6 5เนี่ยนะผมให้ไปจับเอานะครับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับในตตนะครับเนาะนะครับดูแล้วกันนะพี่สมาชิกแต่ถ้าจับในตัวนี้นะถ้าจับเฉพาะในชุดที่ว่าวงกลมเนี่ย4ตัวนี้มันเข้า2 5อยู่นะครับนี่เลย52ตัวเมื่อวานนะครับพี่สมาชิกเนาะนะครับอ่ะใครนำ2ไปรูดได้ตังค์เนาะสำหรับในนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนานเลยนะครับเนาะนะครับ เด้งเลยนะพี่สมาชิกเด้งบนเด้งล่างเลยเด้อสลับหน่อยพิเศษนะครับเจาะด้วยเนาะ นี่เลยนะครับแล้วก็ <coughs> ปกตินะพี่สมาชิกรอบปกติเนาะขีดเขียวก่อนนะพี่สมาชิกขีดเขียวก่อนเด้อนะครับรอบปกติ661นะครับเนาะ15นะพี่สมาชิกโอ้โห เบิ้ลหน้าเลยนะพี่สมาชิก66ใครนำ6ไปวิ่งไปรูดได้ตังค์นะพี่สมาชิกเนาะเมื่อวาน6เนาะนี่นะครับเนาะ15หลุดไปนะพี่สมาชิก15หลุดไปเด้อนะครับเนาะ เนาะปกติก็สายวิ่งสายรูดได้ตังค์เด้อพี่สมาชิกนะครับ นะนี่เลยนะครับเนาะ แล้วก็ BP นะ80294นะพี่สมาชิกผมให้21นะพี่สมาชิกนะครับโอ้โหนะครับ ผมให้21ลงไม่ถึง02เนาะนี่2มานะพี่สมาชิก8อยู่หลักไอ้2อยู่หลักหน่วยนะพี่สมาชิกสลับ3ตัวบน2ตัวล่าง94หลุดไปเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ โอ้โหเมื่อวานนะสลับสายวิ่งสายรูดนี่ นะครับมาครบเลยนะพี่สมาชิกนะครับมาครบทุกหน่วยเลยนะสลับสายวิ่งสายรูดนะพี่สมาชิกเจาะ4224หน่วยพิเศษเนาะที่เหลือนี่ วิ่งรูดได้ตังค์หมดเลยนะครับเนาะนำไปวิ่งไปรูดได้ตังค์หมดเลยนะหน่วยคิดมา2แล้วก็หน่วยพิเศษนะครับมา2เหมือนกันแล้วก็หน่วย VIP กับปกติเนี่ยมาอย่างละ ตัวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะโอ้โหนะครับปังไม่ไหวเมื่อวานนะสลับสายวิ่งสายรูดนะแล้วก็เจาะ4224ไปนะครับดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยนะครับสลับ ฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับแต่ถ้าใครนำ สี่ตัวนี้ที่ผมจับให้ในตตนะครับสี่ชุดไปจับ25นะครับอันนี้เฉพาะในตตนะพี่สมาชิกก็ได้25อีกนะครับสำหรับนี่ชุดนี้เนาะนะครับในตตนะครับพี่สมาชิกแต่ว่าจับคู่ให้ผมก็จับในนี้แหละนะครับเนาะแต่พี่สมาชิกบางคนไป ให้ผมจับในตตให้นะผมก็บอกให้มารับในทางในบ้านเลยนะครับเนาะนะครับอ่ะก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่ตามเมื่อวานด้วยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยก็ยังถือว่าเดินดีอยู่ช่วงนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อเด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผม ประจำวันที่ 19 เมษายนนะพี่สมาชิกนะครับเนาะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับ อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกนะครับ ถ้ามีกำลังก็ไปต่อนะครับถ้าเหนื่อยก็พักเด้อ19เนาะ ทับ 4/66นะครับเนาะนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้มา2ตัว3ตัวไปเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับเนาะ แล้วก็แนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกนะครับอันนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ก็ผมวางคลิปไว้ให้เลยนะพี่สมาชิกอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับ สำหรับแนวทางเลขธูปเนาะจะไปแนวทางไหนก็พิจารณาเอานะครับสำหรับ เด่น2ตัว2ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิกสำหรับสายวิ่งสายรูดนะ สำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้นะครับเนาะ ไปนี่เลยเด้อนะครับ ซูมได้หรือเปล่าเนาะกล้องผมไกลไปป่ะ นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้เอาไปพี่สมาชิกนะครับเนาะ5นาน6นะครับ6ลงอีกหรือเปล่าเนี่ยวันนี้นะครับเนาะพี่สมาชิกดูแล้วกันนะ6ลงอีก6ก็เดินมา3วันแล้วนะครับ อ่ะดูยังไงก็ต้องมานะครับตามสูตรนะสูตรไปยังไงเราก็ไปอย่างนั้นนะพี่สมาชิกนะเนาะ นี่เลยนะครับเนาะ5กับ6นะชอบนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันเด้อพี่น้องมานะครับเนาะพี่น้องมานะครับ เบิ้ลจะลงหรือเปล่าพี่สมาชิกดูแล้วกันนะครับเบิ้ลจะลงหรือเปล่าดูแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าพี่น้องมาส่วนมากผมก็จะแนวทางผมติดเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็กันไว้หน่อยเด้อนะครับพี่สมาชิกชอบเบิ้ลก็กันไว้หน่อยพี่น้องมาเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะพี่สมาชิกได้ยังไงก็ดูแนวทางก่อนก็ได้เนาะนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะพี่สมาชิกนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ 2ตัวเด่นให้6ชุดเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกครับเนาะ5 6นะอันนี้5 6นะพี่สมาชิก5 7ครับแล้วก็5 8นะครับ6 8นะพี่สมาชิก6 9นั่นตัวแทนเบิ้ลมาอีกแล้วก็6 0นะครับอันนี้ชอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเขียนปากกาสีแดงให้นะพี่สมาชิกใจร่มๆเด้อนะครับเนาะ ใจร่มๆเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ คนมันดวงดีนะครับคนมันเขาเรียกอะไร คนมันมีดวงนะครับยังไงมันก็โชคดีนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่ะนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวมี6ชุดเหมือนเดิมนะมี5 6 5 7 5 8 6 8 6 9แล้วก็60เนาะเดี๋ยวผมเน้นให้นะพี่สมาชิกยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงขอให้มาในตัวเน้นเนาะ นะครับ5775ไปเลยกันนะพี่สมาชิก5775กับ6006นะพี่สมาชิกนี่เลยนะครับเนาะชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะสำหรับจุดจับคู่เด่น2ตัวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเฝ้าระวัง6กับ9ด้วยโอ้โหวันนี้มีทั้ง 4ตัวเลยนะ5ตัวเลยนะพี่สมาชิกถ้ามีกำลังกลับหัวให้ด้วยนะครับเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกงบน้อยไปเฉพาะตัวที่บ่าวทีเน้นให้นี่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ แต่อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับถ้าจับชุดไหนที่เป็น9ก็กลับหัวเป็น6จับ ชุดไหนที่เป็น6 0นี่ถ้ามีกำลังนะอันนี้พูดถึงถ้ามีกำลังก็กลับหัวเป็น90ให้ด้วยเนาะนะครับหรือนั่นมีปีกย่อยอีกนะครับช่วงนี้ผมมีปีกย่อยให้อีกหรือพี่สมาชิกนั่นเฉพาะตัวที่บ่าวทีเน้นให้นี่นะครับ 4ตัวนี้พอนะครับ4ตัวนี้พอนะครับเพราะผมวางมาทางต่อๆมา2วันเนี่ยเข้าทุกวันเลยนะพี่สมาชิกนะครับเฉพาะ4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้นะครับ57 60นี่แล้วพี่สมาชิกจะจับในนี้นะครับ70 56อะไรประมาณนี้นะครับ ในเฉพาะ4ตัวตัวนี้นะเพราะว่า ผมให้มา ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ ฮานอยนะครับพี่สมาชิก นะครับ3วันที่ผมวางในเฉพาะชุดเด่นนี่นะ4ตัวเนี่ยผมไม่ได้จับคู่ให้นะแต่เข้ามานะครับเมื่อวานก็มา52นะครับสลับจับในชุดเด่นนี้เนาะนะครับดูแล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบแบบ4ตัวนี้ก็ดูแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเพราะเมื่อวานนี้มา52วันก่อนลาวพัฒนาก็มา79นะครับผมก็ให้4ตัวนี้แหละ นะครับในผมให้เรียงเลยในต่อๆนะพี่สมาชิกแต่เข้ามาอยู่นะครับเนาะนะครับดูแล้วกันเนาะพี่สมาชิกถ้าตามเนาะถ้าชอบแบบนี้ก็ ลองดูนะครับก็ขอให้โชคดีกันสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ3ตัว เด่น 3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะเอาไป7 5 8นะพี่สมาชิก7 5 8แล้วก็9 6 0นะแล้วก็8 6 9นั่นนี่เลยนะครับเนาะชอบกันหรือเปล่านะครับ3ตัวเด่นชอบกับพวกติดตัวไว้เฉียดเมื่อวานเฉียดไป1แต้มนะพี่สมาชิกนะครับเนาะขีดประกาศสีแดงให้ก่อนเด้อนะครับ ใจร่มๆใจร่มๆนะพี่สมาชิกนะครับ นี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสลับแนวทาง ฮานอยประจำวันที่19เมษายน66นะพี่สมาชิกสลับสายวิ่งสายรูดนะ5กับ6นะพี่สมาชิกนะครับเนาะถ้าใครชอบเบิ้ลก็กันเบิ้ลไว้หน่อยเนาะนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเรื่องพี่สมาชิกสลับเบิ้ลแต่ผมไม่จับเบิ้ลให้นะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะหรือยังไงก็ให้ดูแนวทางก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเราเป็นหน่วยมัดรวมนะพี่สมาชิกนะครับว่าดูแนวทางเบิ้ลไหลหรือเปล่าวันนี้นะครับ เบิ้ลหามไหลเบิ้ลไหลหรือเปล่าดูแนวทางก่อนนะครับเนาะนะครับแต่ผมไม่จับเบิ้ลให้นะแต่พี่น้องมานี่ให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อนะครับ2ตัวเด่นนะ56 57 58 68 69และ60เนาะเดี๋ยวผมเน้นให้57กับ60นะพี่สมาชิกชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะเฝ้าระวัง6กับ9ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะถ้าจับชุดนี้60ถ้ามีกำลังกลับหัวเป็น90ให้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับถ้า จะกลับหมดนี้ก็นะก็จะเยอะไปแล้วแต่พี่สมาชิกนะถ้ามีกำลังก็กลับหัวให้ด้วยเนาะสำหรับงบน้อยก็จับเฉพาะตัวที่บ่าวทีเน้นให้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับอ่ะแล้วก็3ตัวเด่นเนาะมี758 960แล้วก็869นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับชอบกันหรือเปล่าชอบกัน พวกติดตัวไว้เนาะแต่เมื่อวานนี้หลุดไป1แต้มนะครับสำหรับชุด3ตัวเนาะนะครับอ่ะนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวตรงๆไปเลยนะพี่สมาชิกวันนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับก็ทำเต็มที่ทุกๆครั้งทำเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางฮานอยผมนะครับถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกก็ทำเต็มที่แล้วล่ะนะครับเนาะอ่ะสำหรับใครชื่นชอบแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้นะ19 นาฬิกานะครับมาเจอกันที่หน้าไลฟ์นะพี่สมาชิกนะครับเป็นต้นไปนะครับไลฟ์สายด่วนให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาสายด่วนนะพี่สมาชิกโอ้โหนะครับเนาะ ถ้าวินข้ามชุด3ตัว2ตัวนี้ได้หมดเลยมาทั้ง2ทั้ง3เลยสำหรับสายด่วนเนาะแล้วก็ลาวพัฒนาก็เจาะ9779เนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าปังอยู่ทั้งสายด่วนแล้วก็ ใบแนวทางสีขาวนะพี่สมาชิกก็อย่าลืมถ้าเกิดใครไม่อยากรอหน้าไลฟ์ก็จิ้มภาษาอังกฤษเข้าไปรอรับในทางในบ้านได้เลยพี่สมาชิกจิ้มภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเข้าไปได้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะไปอยู่ในบ้านคอยนะครับเนาะซึ่งนะครับ ในบ้านผมก็มีแนวทางหุ้นต่างๆนะทั้งเช้ายันค่ำเลยนะพี่สมาชิกยันดึกเลยนะครับเนาะ นะครับเมื่อวานนี้นะวันที่18โอ้โหนะครับหุ้นปังมากเลยเจาะมาทั้งนั้นเลยนะพี่สมาชิกสำหรับในทางผมเนาะนะครับแล้วก็น้องน้อยก็ปังเมื่อวานนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้พี่สมาชิกในบ้านนะเย่เย่เย่กันใหญ่เลยนะสำหรับใครที่จะไป ลุยแนวทางหุ้นต่างๆก็จิ้มภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับเนาะเข้าฟรีเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีทั้ง2แนวทางทั้งแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะพี่สมาชิกเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะพี่สมาชิกนะครับอย่าลืม 19 นาฬิกามาลุ้นปังกับสายด่วนลาวพัฒนานะครับไปเจอกับผมคลิปต่อไปเฮงๆรวยๆปังๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณการติดตามสวัสดีนะครับ